ยังกินไหมป้า
ลาบปลา
ลาบป่ายัง
ลาบปลาขาว
กินอะไรเนี่ย
กูฟักไว้ตั้งวัน
ปลาขาวอันปลาขาวย่างอ่ะ
อืม
เดี๋ยว ปลาขาวย่างสิมาลาบเลยจ้ะแบบนี้ ว่าแม่นลาบป่าสดได้ลาบป่าย่างแบบเขาก็ย่างแบบนี้นะแม่นบ่แม่ป้า
เออย่างสุกแล้วเฮ็ดแบบใดก็ได้แกงก็ได้ต้มก็ได้
เดี๋ยว
ลาบก็ได้
ปักใส่อันนี้ยังนะ
ป่นก็ได้ ไข่มันด้วยเรื่องเหลียงอ่ะนะ
ไข่สิเนี่ย
เออ
เอาข่อยว่ามันกระไซ
กะใส่อหยังมาใส่ลาบป่า
เดี๋ยว
กูใส่แตะหัวคา
โอ้อันค่าข่อยว่ามันค่าข่อยว่า
กูบ่เคยใส่กะใส่กูใส่แตะหัวคา
เดี๋ยว ลาบป่าจ้า ต้มผักลวกกันนะ
อืมลวกยอดบักยอ
อืม เขาจะไปงานขาวดำ
ไปโลด
อืม
อย่าไปหาถือหาห้องเข้ามา
เดี๋ยว
มาแต่โตก็ได้ด้วย
เออเออ เพิ่นเอาใส่กระต้าให้ก็บ่เอาเต
มึงอยากมึงเอามาซั่นด้วย
เต นี่แม่ป้าสิลาบปลาดุก
กูบ่อยากแล้วกูสิลาบปลากินของกูตัว
เจ้าก็บ่เคยอยากให้เสียได้แล้วบ่แม่นดิ
บ่
ทำงาน
เออ
อืม แม่ป้าสิลาบปลาขาวจ้ากับลวกผักลวกผักยัง
ยอดบักยอ
เต ลวกยังกับแม่ป้า
ยอดบักยอยอดบักยอเนี่ย เนี่ย
อ๋อเสีย
เขาหมกใส่หน่อไม้หมกใส่ปลาแล้วนี่กูสิมาลวกกินกับป่นกับลาบ
เสีย
อืม
ยอดบักย้อนะว่าติ
อืม
เออหมกใส่น้ำใหม่หมกใส่ป่ามันแสบเนาะ
อืม
อันนี้แม่ป่าสิมาเล่ากินกับปนเลยเออกับลาบป่าจ้ะ
ลวก
เออ
สิมาเล่าอีหยัง
สิมาลวกเออ <laughs> ลวกกินกับลาบป่า ลวกดอก ยอดยอ แค่นี้ละเขาไปโฮมมันเช้าภารกิจก็เพิ่นก็ ลาบป่า สิกินมากินเขากับพี่แม่ป่า
กินกับลวกยอดบักยอเนี่ย
เตี๋ย เตี๋ย
อืม
เอาปัดว่าไปอีกแล้วเนาะ อืม
ก็กินได้ว่าต้นหมกต้น นั่นก็ยังกินได้
ลาบปลาขาวแต่
อืม
บ่ทันได้ทำพิธีลาบด้วยจ้า
ฝากไว้ซื่อๆ
เออไปลาบแต่
เอาไปอ๋อไฟสักก้อนเถอะด้วย
เตี๋ย กินข้าวกับลาบป่าจ้าเฮือเนี่ย มาแม่คุณยายมากินกับพี่แม่ป้า
อืมเอาไปสู้ยายปั่นกิน
มามากินมากิน
กินแล้วโอ้ยกินรอดอืม
ฮะ เออมากินพี่แม่ป้าแล้วนางเหียดพ่อกระตินปอกไว้บ่แสบนะแม่ป้าเนาะ
อืม
มันต้องเหียด
มันบ่แซ่บคือกินนี่คือ
คอยเล็บเหมาของท่านเตะ
หมดจวกรู้สึกว่า
อืม ลวกแล้วแก้วดี
กินยายกิน
มาบ่ได้ก็เอื้อนกินตักเขา
เราก็ กินรส
ข้าวกับลาบป่านะ พอก็ได้นะกินมาตั้งงานอยู่พอได้กินเนาะเขาไม่ได้กินน้ำเพิ่น
ไปหาสวนผู้ภาคไปเอาเงินก่อนจอก